ทัวร์ลงชลบุรีแฟนบุกเพจฉลามชลเรียกร้องทางสโมสรแจงกรณีแข้งดังเมาชนคนดับ จากกรณีนายวรวุฒิขอสงวนนามสกุลอายุ ยี่สิบสาม ปี นักฟุตบอลตำแหน่งผู้รักษาประตูของสโมสรชื่อดังชลบุรี เอฟ ซี และมีดีกรีเยาวชนทีมชาติไทย สภาพคล้ายคนเมาขับรถเสียหลักพุ่งชนนางสาวกัญญาขอสงวนนามสกุลอายุ หกสิบสอง ปีใส่ชุดออกกำลังกายเสียชีวิต และนายพงษ์ไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริงบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลชลบุรีก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป่าแอลกอฮอล์ได้รอหนึ่งร้อยแปดสิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ยอมเซ็นรับทราบ เวลาต่อมานายเฉลิมพงศ์ขอสงวนนามสกุลอายุ สามสิบหก ปี นักฟุตบอลตำแหน่งกองหลังดีกรีทีมชาติไทยซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมนายวรวุฒิได้เดินทางมาถึงและจะพยายามพานายวรวุฒิขึ้นรถไปแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยได้ขวางเอาไว้ก่อนจะโวยวายหาเรื่องกู้ภัยและด่าผู้สื่อข่าว ล่าสุดทางสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ที่กำลังฟอร์มดีรั้งอันดับสามในไทยลีกยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทำให้แฟนบอลและชาวไทยจำนวนมากเข้าไปสอบถามรวมถึงเรียกร้องให้สโมสรออกมาชี้แจงเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ของสโมสรรวมถึงมีการตำหนิถึงมาตรการและระเบียบของทีมซึ่งเป็นระดับนักฟุตบอลอาชีพอีกด้วยนะครับก็นี่เป็นอีกหนึ่งข่าวข่าวนะครับที่ นักฟุตบอลนะครับทีมสโมสรดังได้ ดื่มแอลกอฮอล์นะครับเมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แล้ว เกิดอุบัติเหตุนะครับชนคนเสียชีวิตนะครับชนคนเสียชีวิตแล้วก็มีนะครับ นักฟุตบอลรุ่นพี่จะมาพาตัวออกไปนะครับจะพาตัวออกไปจากที่เกิดเหตุต้องบอกก่อนเลยครับว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเหรอครับคดีนี้นะครับต้องบอกต้องติดตามครับอย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับคนที่ไม่รู้เรื่องคนที่บริสุทธิ์จะต้องมาสูญเสียกับคนที่เมาแล้วขับอีกเท่าไหร่มีข่าวอะไรอัปเดตมีข่าวอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังครับ